นิยายเสียงผู้แปลยามค่ำคืน นิยายที่ทางเรานำมาแปลได้ฟังเองทุกตอนเลยเกิดการล่าช้า ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วย บทที่ 116 หลังจากที่ทั้งสองออกจากถ้ำงูหมื่นรัง พวกเขาก็เดินเตร็ดเตร่อยู่ในม่านหมอกเป็นเวลานาน คำว่านานในที่นี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึกทั่วไป แต่มันคือนานถึง1 เดือนเต็มๆ เนื่องจากการแยกมิติเวลาภายนอกถ้ำริวอุจิทำให้ที่นั่นเปรียบเสมือนอีกมิติหนึ่ง ด้วยเหตุนี้พลังเทพของหลินหยูจึงสามารถเคลื่อนย้ายได้เฉพาะระหว่างถ้ำริวอุจิกับมิติพลังเทพเท่านั้น แต่ไม่สามารถย้ายไปยังโลกภายนอกได้ อาหารและน้ำที่เก็บไว้ในมิติเวลาได้หมดลงแล้ว หากพวกเขาไม่สามารถหาทางออกไปได้ จุดจบที่รอทั้งสองอยู่ก็คือความตายอย่างไม่ต้องสงสัย ในตอนแรกทั้งสองสงสัยว่าถ้ำริวอุจินั้นกว้างใหญ่ไพศาลไม่มีที่สิ้นสุด หรือไม่ก็ทำไมพวกเขาถึงเดินไม่ถึงปลายทางเสียที ต่อมาพวกเขาก็รู้ว่าไม่ใช่เพราะที่นี่กว้างใหญ่ไพศาลไม่มีที่สิ้นสุด แต่เป็นเพราะพวกเขากำลังเดินวนอยู่ที่เดิม เป็นภาพลวงตาอย่างนั้นหรือ อย่างไรก็ตามมิติพลังเทพสามารถเปิดได้และจักระก็ไม่มีสัญญาณของความผิดปกติ หากเป็นภาพลวงตามันคงจะสมจริงเกินไปอาจจะแข็งแกร่งกว่าอ่านจันทรานิรันดร์ด้วยซ้ำ ซึ่งนั้นไม่สมจริงเลย เพื่อสงวนกำลังทั้งสองจึงหยุดเดินอย่างไร้จุดหมาย และหยุดวิเคราะห์สถานการณ์ หลินหยูถามว่าโอโรจิมารุเจ้ามีเบาะแสอะไรไหม โอโรจิมารุตอบว่าจากการสรุปการสังเกตการตลอดเดือนที่ผ่านมาและประสบการณ์ของข้า นี่อาจจะเป็นเขาวงกตหกเหลี่ยมในตำนานมันคือวิชาม่านพลังที่รวมเอาการแยกมิติและการสร้างความสับสนเข้าไว้ด้วยกัน หลินหยูขมวดคิ้ววิชาม่านพลังข้าก็เคยสงสัยในตอนแรกและได้เปิดม่านพลังสวรรค์เพื่อตรวจสอบมานานแล้ว แต่ ข้าไม่พบขอบเขตของม่านพลังนี้เลย โอโรจิมารุกล่าวว่าแน่นอนอยู่แล้วนั่นคือวิชาม่านพลังระดับสูงที่เหนือกว่าม่านพลังสวรรค์หลายระดับชั้น มันถึงขั้น เทียบเท่ากับม่านพลังสี่คิมหันแดง เทียบเท่ากับม่านพลังสี่คิมหันแดง หลินหยูกำหมัดแน่นหากเป็นเช่นนั้นก็คงจะยุ่งยากม่านพลังสี่คิมหันแดงคือม่านพลังสุดยอดที่สามารถต้านทานแม้กระทั่งลูกบอลสัตว์หางของ10หางได้ แม้ว่าเขาวงกตหกเหลี่ยมจะเทียบเท่ากับม่านพลังสี่คิมหันแดงเนื่องจากผลขององค์การสร้างความสับสน แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำลายได้ด้วยเทคนิคธรรมดาธรรมดาแน่นอนว่ารวมถึงคาถาไม้ของหลินอยู่ในปัจจุบันด้วย อย่างไรก็ตามพลังมิตินั้นต่างออกไปโดยสิ้นเชิง หลินหยูกล่าวว่าแม้จะเทียบเท่ากับม่านพลังสีคิมหันแดง ตราบใดที่ข้าสามารถหาตำแหน่งของผนังม่านพลังได้ ข้าก็จะสามารถทำลายมันได้ด้วยพลังมิติของข้า โอโรจิมารุกล่าวเสริมอย่างเคร่งขรึมว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของเขาวงกตหกเหลี่ยมคือ เจ้าไม่สามารถหาสภาพที่แท้จริงของมันเจอได้ แม้กระทั่งเนตรวงแหวนของเจ้าก็ยังมองไม่ทะลุ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันน่าสะพรึงกลัวเพียงใด หลินหยูใช้นิ้วหนีบคางมันไม่มีขีดจำกัดในการสร้างความสับสนเลยหรือ โอโรจิมารุครุ่นคิดอย่างถี่ถ้วนและกล่าวว่า หากเจ้าจะยืนกรานพูดถึงขีดจำกัด ดูเหมือนว่ามันจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่บันทึกไว้ในตำรา แต่ข้าคิดว่าข้อความนี้ขัดแย้งกันเอง หากเป็นสิ่งไม่มีชีวิตมันจะหลงทางได้อย่างไรข้าเกรงว่าผู้ที่เขียนตำรานั้นจงใจต้องการเน้นย้ำถึงความน่าสะพรึงกลัวของวิชาม่านพลังนี้ หลินอยู่ก้มหน้าลงครุ่นคิดสิ่งมีชีวิตนี่ คล้ายกับอ่านจันทรานิรันดร์เลยว่า แต่พูดถึงอ่านจันทรานิรันดร์ หลินอยู่เงยหน้าขึ้นและกล่าวว่าโอโรจิมารุหากเป็นสัมภเวสีคืนชีพมันจัดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิต ได้ยินดังนั้นรูม่านตาของโอโรจิมารุก็หดเล็กลงทันทีศพเดินได้เป็นไปได้หรือว่า มุมปากของหลินอยู่กระตุกบางที เราอาจจะมีโอกาสออกไปได้ วูบหลินอยู่ปล่อยมิติเวลาและปล่อยแขนที่ขัดกับนินจาหมู่บ้านอาเมะออกมา นี่มัน โอโรจิมารุจ้องมองแขนที่ขาดด้วยความประหลาดใจ หลินหยูกล่าวว่านี่คือแขนที่ถูกตัดขาดด้วยเนตรวงแหวนคามุยของข้าตอนที่สู้กับฮันโซซาลาแมนเดอร์ แม้ว่ามันจะเน่าเปื่อยไปแล้ว แต่ก็น่าจะใช้สำหรับการสัมภเวสีคืนชีพได้ใช่ไหม คืออุจิวะคุงการได้ร่วมมือกับเจ้านี่มันน่ายินดีจริงๆ โอโรจิมารุกัดนิ้วตัวเองและวาดวงแหวนสัมภเวสีคืนชีพลงบนพื้น วางแขนที่ขาดและเครื่องสังเวยตามลำดับ หลังจากประสานอินเขาก็ประกบฝ่ามือเข้าหากัน วิชานินจาสัมภเวสีคืนชีพอาเครื่องสังเวยกรีดร้องฝุ่นควันฟุ้งกระจายและปกคลุมมัน กลายเป็นรูปร่างของฮันโซ ดวงตาสีเทาของฮันโซเปิดขึ้นมองไปที่หลินหยูและกล่าวอย่างดูถูกตัวเองว่า ไม่คิดเลยว่าตอนมีชีวิตข้าจะทรงพลังขนาดนั้น แต่หลังจากตายแล้วกลับถูกคนที่สังหารข้าใช้งาน หลินหยูกล่าวอย่างเย็นชาว่าเจ้าหาเรื่องเอง ท่านฮันโซ ผ่านมาหลายสิบปีแล้วที่ข้าได้รับตำแหน่งสามนินจาในตำนานจากท่าน โอโรจิมารุทักทาย เจ้าคือ โอโรจิมารุฮันโซมองโอโรจิมารุและถอนหายใจหลังจากความตกใจ ข้าไม่คิดเลยว่าแม้แต่นินจาอย่างเจ้าก็จะถูกอุจิวะ ทาเคชิใช้งานกาลเวลา เปลี่ยนไปมากจริงๆ ขออภัยโอโรจิมารุเดินไปด้านหลังฮันโซ หยิบมีดคุไนที่มียันแขวนอยู่และยัดเข้าไปที่ท้ายทอยของฮันโซ วูบวูบตอนนี้พาเราไปยังปลายสุดของม่านพลังนี้ โอโรจิมารุสั่ง เอโดะฮันโซเดินนำหน้าส่วนหลินหยูและโอโรจิมารุเดินตามหลัง เพื่อหลีกเลี่ยงการหลงทางในหมอกนี้ ทั้งสองได้ปล่อยจักระออกจากฝ่ามือและติดไว้ที่หลังของฮันโซ หลังจากเดินเป็นเวลานานฮันโซก็หยุดลงยกนิ้วขึ้นและชี้ไปที่อากาศเบื้องหน้า หลินหยูและโอโรจิมารุมองหน้ากันและพยักหน้าโฮกโอโรจิมารุพ่นเมือกจำนวนมากออกไปข้างหน้า วูบวูบวูบม่านพลังสีแดงที่ซ่อนอยู่ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขา สีนี้เหมือนกับม่านพลังสีคิมหันแดงจริงๆ หลินหยูเพ่งมองตาซ้าย คามุย เพล้งรูขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นทันทีบนม่านพลัง อุจิวะคุงนี่เป็นวิชาผนึกอีกอย่างเมื่อม่านพลังถูกทำลายมันจะถูกกระตุ้นถอยเธอโอโรจิมารุอุทาน ตึกตึกทั้งสองถอยกลับพร้อมกัน เมื่ออักขระขยายไปถึงเท้าของเอโดะฮันโซ งูดำหลายตัวก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นแอร์ละพันรอบร่างของฮันโซ ลากเขาจมลึกลงไปในพื้นดินอักขระหายไปและพวกเขาไม่สามารถสัมผัสถึงออร่าของเอโดะฮันโซได้อีกต่อไป วิญญาณของเขาจะถูกจองจำอยู่ในถ้ำริวอุจิชั่วนิรันดร์ไม่สามารถกลับชาติมาเกิดได้ แครกแครกในตอนนี้รูบนม่านพลังเริ่มซ่อมแซมตัวเอง ไปกันเถอะ หลินหยูและโอโรจิมารุกระโดดออกจากม่านพลังก่อนที่รูจะหายไป หมอกยังคงอยู่แต่ความรู้สึกแตกต่างออกไปทั้งสองกินยาเม็ดทหารบางส่วนและเดินต่อไปอีกครึ่งวัน เมื่อถึงปลายสุดของหมอกวิหารอันหรูหราก็ปรากฏขึ้นโดยมีคำว่าถ้ำริวอุจิเขียนอยู่ เบื้องหน้าวิหารเฮฮิเมะผู้แต่งกายหรูหราและรวบผมมวยกำลังรออยู่เธอยิ้มและกล่าวว่ายินดีด้วยที่ผ่านการทดสอบถ้ำริวอุจิ ท่านเซียนงูขาวกำลังรออยู่ในวิหารแล้ว โปรดตามข้ามา หลินหยูและโอโรจิมารุมองหน้ากันและแอบเพิ่มความระมัดระวังก่อนที่จะเดินตามเธอไป เฮฮิเมะพาพวกเขาไปยังประตูข้างและหลังจากเดินไปเป็นเวลานานเธอก็เปิดประตูบานหนึ่ง นี่มันหมายความว่าไงหลินหยูและโอโรจิมารุขมวดคิ้ว เส้นเลือดสีเขียวปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเฮฮิเมะขณะที่เธอส่งเสียงฟู่และหัวเราะ ถ้าพวกท่านต้องการพบเซียนงูขาว พวกท่านต้องอาบน้ำในบ่อน้ำพุร้อนนี้เป็นเวลา3 วัน 3 คืน นี่คือกอดอ กุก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 เจ้าบอกว่านี่คือน้ำพุร้อนโอโรจิมารุมองบ่อน้ำพิษที่กำลังเดือดพล่านและขมวดคิ้วถามเฮฮิเมะ กุกกุกเฮฮิเมะส่งเสียงฟู่และหัวเราะฮิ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 เจ้าเลือกที่จะไม่เข้าหรือจะฆ่าข้าก็ได้ แต่ข้ารับประกันด้วยชื่อเสียงพันปีของถ้ำริวอุจิว่าเจ้าจะไม่มีโอกาสได้พบเซียนงูขาวอีกเลย ช่างเถอะ วูบหลินอยู่ถอดเสื้อคลุมสีดำออกและปลดกระดุมเสื้อ พวกเขาได้ผ่านภูเขาดาบและทะเลเพลิงมาแล้ว จะหยุดอยู่แค่นี้ได้อย่างไร คือโอโรจิมารุก็เริ่มถอดเสื้อผ้าของเขาเช่นกัน เช่นนั้นข้าขอให้ท่านทั้งสองโชคดี เฮฮิเมะกลายเป็นเงาเลือนหายไปก่อนที่ประตูจะปิดลงเอง
ครับกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ